รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าจากชุมชนนะคะวันนี้เนี่ยมีเรื่องเล่าจากชุมชนย่านเมืองเก่าภูเก็ตจริงๆค่ะต้องบอกแบบนี้นะคะเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาสามารถที่จะนำสิ่งที่อยู่มาเป็นร้อยกว่าปีแล้วก็ทำชุมชนทำบ้านของตัวเองเนี่ยให้มันเป็นเหมือนกับร้านค้าหรือว่าร้านขายของที่สามารถนะคะจะทำให้เกิดรายได้กลับเข้าสู่ชุมชนแล้วก็เป็นเมืองเก่าที่มีหลายชนชาติหลายวัฒนธรรมหลายศาสนามากๆเรียกว่าน่าสนใจมากๆค่ะเพราะที่นี่เนี่ยนะคะสมัยก่อนเนี่ยนะคะต้องบอกคุณผู้ชมว่าเป็นทั้งแถบยุโรปคนจีนนะคะหรือศาสนาอิสลามคริสต์นะคะศาสนาพุทธทุกอย่างอยู่ในย่านนี้หมดแต่เขาสามารถรวมตัวอยู่ด้วยกันร่วมแรงร่วมใจและพัฒนาชุมชนให้เข้มแข็งสามารถสร้างรายได้เข้าสู่ชุมชนเรียกว่าเป็นกำลังหลักอย่างมหาศาลเลยนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามความเข้มแข็งของชุมชนกันค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้เรามีไกด์กิติมศักดิ์นะคะที่จะพาเรานะคะไปให้ทั่วเลยนะคะทั้งไปเที่ยวไปเยี่ยมชมไปไหว้พระโอ้โหเรียกว่าวันนี้เนี่ยเรามีประธานชุมชนนะคะย่านเมืองเก่าภูเก็ตก็คือพี่ดอนนั่นเองนะคะที่จะเป็นไกด์กิติมศักดิ์ให้เราค่ะพี่ดอนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่วันนี้พี่ดอนจะพาตุ๊กตาไปให้ทั่วเลยใช่ไหมคะ
ครับ
เราจะได้ชมความงามแล้วก็ความเข้มแข็งของเมืองเก่าย่านภูเก็ตใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นอีกที่หนึ่งที่เรียกได้ว่าน่าสนใจมากแต่ว่าบริเวณที่เรายืนอยู่ตรงนี้นี่คือที่ไหนคะ
ตรงนี้เราเรียกว่าลานมังกรครับ
อ๋อ
นะครับ เป็นที่ประดิษฐานของ รูปปั้นของมัง มังกรทะเล หรือที่
มังกรทะเล
ครับที่เราเรียกว่าไห่เล้งอ๋อง
ค่ะ
ครับทั้งนี้ก็เพราะว่า เราตั้งใจให้ตรงบริเวณนี้เป็น แลนด์มาร์คของเมือง
อ๋อ
ดังนั้นถ้าใครไปใครมาในย่านเมืองเก่าก็คือ
ต้องมาเช็คอินที่นี่
ให้มาเริ่มต้นที่นี่ครับ
อ่า
ส่วนความเป็นมาว่าทำไมเป็นมังกรก็เพราะว่า ซินแสเคยมาดูเกาะภูเก็ต
ค่ะ ค่ะ
นะซินแสบอกว่า เกาะภูเก็ตอยู่เหมือนมังกร
อ๋อ
ดังนั้น อันนี้คือที่มานะครับส่วนหัวมังกรก็อยู่ทางแหลมพรหมเทพ
ค่ะ อ่า
หางมังกรก็อยู่ตรงสะพานสารสินนะครับส่วนตรงบริเวณที่เราอยู่นี้เราเรียกว่าหัวใจมังกร
ค่ะ หัวใจมังกร
อันนี้คือความเป็นมานะครับ
อืม พี่คะตรงนี้เนี่ยเห็นบอกว่าเป็นย่านเมืองเก่าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยย่านเมืองเก่ามันมีประวัติมาตั้งแต่สมัยไหนคะเนี่ย
ตรงบริเวณที่เราอยู่ตรงนี้ถือว่าเป็นถนนสายหลัก
ค่ะ
ที่เราเรียกว่าถนนถลางเป็นถนนที่เก่าแก่ที่สุดของจังหวัดภูเก็ต
อื ม ถนนถลาง เห็นบอกว่าเก่าแก่นี่มานานขนาดไหนคะพี่
นะครับ คือมีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปี
โอ้
นะครับก็คือจะนับก็คือจะประมาณตั้งแต่รัชสมัยรัชกาลที่สาม
เยอะนะ ค่ะ
นะครับ
ภูเก็ตเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน ดังจะเห็นได้จากตึกเก่าแบบชิโนโปรตุเกสที่ถูกสร้างขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ซึ่งในขณะนั้นการทำเหมืองแร่เติบโตอย่างมาก ทำให้ชาวจีนและชาวตะวันตกหลั่งไหลเข้ามาที่เมืองภูเก็ตเป็นจำนวนมาก ทำให้เกิดเป็นชุมชนและย่านค้าเก่าแก่ของเมืองภูเก็ต อาคารสไตล์ชิโนโปรตุเกสสวยเด่นสะดุดตา กระจายอยู่ทั่วเมืองภูเก็ต ได้ผสมผสานเอาเป็นความเป็นศิลปะ ความเป็นศิลปะตะวันตกและตะวันออกเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว จนกลายเป็นเอกลักษณ์ของภูเก็ตมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ในย่านเมืองเก่าเนี่ยกว่าเนื้อที่ สองร้อยสิบไร่เนี่ยเราจะเต็มไปด้วย
ค่ะ
อาคารเก่า
อืม
ที่เราเรียกว่าชิโนโปรตุกีสนะครับ
อ๋อ
นะครับชิโนก็คือจีน
ค่ะ
นะครับ ส่วนโปรตุกีสเนี่ยก็มีสถาปนิกท่านหนึ่งท่านบัญญัติขึ้นมานะครับว่าสถาปัตยกรรมแบบนี้เรียกว่าชิโนโปรตุกีสนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่จริงๆแล้ว สิ่งที่เราอยู่เนี่ยอาคารเหล่านี้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับโปรตุเกสโดยตรงนะครับ แต่เราจะอยู่
มันเป็นการผสมผสานใช่ไหมคะ
แต่เราจะอยู่ในยุคสมัยของ อังกฤษมากกว่า
อ
นะครับเพราะว่า
ืม
อังกฤษไปปกครองอยู่ที่เกาะปีนังนะครับ
ค่ะ
แต่เราก็ถือว่า เรียกสิ่งเหล่านี้มาแล้วเราก็ถือว่าเป็นที่เข้าใจกันนะครับว่าเป็นศิลปสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานระหว่าง จีนกับยุโรปนะ
จีน ผสมกัน
ผสมกันเราเลยเรียกอาคารเหล่านี้นะครับอันนี้คือที่มานะครับ
ค่ะ อ๋อ เออตอนนี้ที่พี่ดอนพามาเนี่ยคืออันนี้เนี่ยบอกว่าเป็นของพื้นเมืองขึ้นชื่อของภูเก็ตเลยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
คืออะไรอะคะพี่
ช่วงนี้อากาศร้อน
ใช่
นะครับแล้วก็ ขนมหวานของภูเก็ตอย่างหนึ่งที่เราเรียก ก็คือโอเอ๋ว วันนี้ที่พามาใช่ก็คืออ่าเป็นขนมหวานของภูเก็ต
โอเอ๋ว อ๋อ คือใครก็ต้องกิน
นะครับ ใช่
โอเอ๋ว
แก้ร้อนอย่างดีเลย
โอ้
ครับ
งั้นพี่คะหนูขอกินโอเอ๋วหน่อย <laughs> มันต้องใส่อะไรบ้างคะ
อ่าถ้าธรรมดาก็จะใส่ถั่วแดงหรือว่าวิวกับเฉาก๊วย
อ่า
ถ้าเป็นพิเศษเราจะสามอย่างจะเป็นถ้วยใหญ่ขึ้น
อ๋อ
ค่ะถ้วยเล็กอย่างนี้ก็สิบสองบาทถ้าเป็นถ้วยใหญ่สามอย่างก็สิบห้าบาท
ไม่แพงเลยเนาะถูกมาก
ครับ
เราเอาถ้วยเล็กถ้วยใหญ่ดีคะ
จะลองทานถ้วยเล็กก่อนไหมคะ
ได้ค่ะถ้วยเล็กก่อนก็ได้ค่ะงกไง
จะใส่สามอย่างก็ได้ค่ะ
อารมณ์แบบ เออใส่สำอย่างก็ได้ใช่ไหมหนูชอบใส่ลมลง
ได้ค่ะ โอเคได้
ชิมเลยครับ
อ๋อคือคนที่นี่เขาต้องกินเลยโอเอ๋ว มันทำจากอะไรอะคะ
อันนี้เป็นเมล็ดพืชที่ชื่อโอเอ๋วเลยอะค่ะเอามาแช่น้ำ
อ๋อเป็น
แล้วก็เอาค่ะเอาเมือกของมันมาทำ
เมล็ดพืช เอาเมือกมาทำอ๋อ
อ่าผสมเนื้อกล้วยน้ำว้าเอาเนื้อกล้วยน้ำว้าแล้วก็
อ๋อ ผสมกล้วยน้ำว้าด้วย
อ่าเนื้อกล้วยใส่เนื้อกล้วยเพื่อเราดับกลิ่นนะคะตัวโอเอ๋วมันจะมีกลิ่นออกเขินๆเหือนๆนิดนึง
อ๋อ เป็นพืชใช่ไหมคะอ๋อ
ค่ะเป็นเมล็ดพืช
อ๋อ
คล้ายๆเมล็ดแมงลักอะค่ะ
อ๋อ
แต่มันจะเป็นสีน้ำตาลเมล็ดแมงลักจะเป็นสีดำ
อืมโอเอ๋ว
ค่ะพอเราใส่เนื้อกล้วยเข้าไปตัวโอเอ๋วเองจะไม่มีกลิ่นไม่มีรส
อ๋อใส่
มันจะมาหอมด้วยน้ำนมแมวแล้วก็มาหวานด้วยน้ำเชื่อม
อ๋อ
กินแก้กระหายแก้ร้อนในได้
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
เนี่ย
นี่ได้แล้วคุณผู้ชมโอเอ๋ว
ครับ
ตรงนี้เป็นอะไรคะพี่ดอน
ครับอันนี้ก็จะเป็นร้านขายของที่ระลึกนะครับท่านก็
สวัสดีค่ะ อ๋อที่พี่ดอนบอกว่า
ชื่อว่าบ้านเอมี่นะครับก็ จะเป็น
ทำทุกอย่างด้วยมือ
ครับเป็นเป็นของ
นี่
ที่ระลึกแบบทำมือนะครับ
นี่พี่เขาเป็นคนทำนะคุณผู้ชมอันนี้นี่คือพี่ทำเองทั้งหมดเลยด้วยมือ
ครับ
ใช่ครับ
โอ้
คือที่ร้านจะเน้น สินค้าที่เป็น handmade แล้วก็ช่วยลดมลภาวะรวมถึงใช้วัสดุรีไซเคิลครับ
อ๋อช่วยลดโลกร้อนด้วย
เช่น ครับ
น่ารักมากเลยอ่ะ นี่ก็คือมีอะไรบ้างคะพี่คะ
คือ อย่าง ยกตัวอย่างอย่างอันเนี้ยเป็นกะลามะพร้าวแล้วก็ใช้
ค่ะ อ๋อเหรอ
ไม้ที่เป็นวัสดุเหลือใช้
อื
มาประกอบแล้วก็เป็นครับเป็น
ม ก็เป็นที่ใส่ของได้น่ารักเนอะ
สินค้าตกแต่งบ้านได้ครับ
แล้วอย่างนี้คืออะไรคะกระเป๋าวาดลาย
กระเป๋าผ้าผ้าใบ
เพื่อ
วัสดุเป็นผ้าใบ
เพื่อลดให้คนใช้ไม่ต้องใช้ถุงพลาสติกถูกไหม
ใช่ครับ
ตรงซอยนี้เป็นซอยอะไรคะพี่ดอน
อันนี้อันนี้เป็นซอยชื่อว่าซอยโรมานีนะครับ
ค่ะ
ในในในอดีตตรงนี้
ในซอยนี้
อ่า ถูกกำหนดโซนนิ่งให้เป็นโซนสถานเริงรมย์
อ๋อ
ก็คือ มีทั้งโรงฟิน
เออ
นะครับแล้วก็มีทั้ง โรงเหล้า
อ๋อตรงนี้
นะครับ นะสถานเริงรมย์ทั้งหลายก็คืออยู่บริเวณนี้ในอดีตนะครับ
ค่ะ อืม
แต่ปัจจุบันเนี่ย ก็มีการ เจ้าของก็มีการบูรณะอาคารขึ้นมาปัจจุบันก็
ค่ะ
เป็นที่นิยมถ่ายภาพของนักท่องเที่ยวคือถ้าใครมาในย่านเมืองเก่าก็พลาดไม่ได้ที่จะต้องมาที่ซอยโรมานีที่นี้
ใช่ ถ่ายรูปตรงนี้อ๋อสวย
นะไม่ ปัจจุบันก็มีทั้ง wedding
ค่ะถ่ายเวดดิ้ง
ถ่าย wedding นะครับแล้วก็ถ่ายละคร
ค่ะ
นะครับแล้วก็ถ่ายภาพยนตร์ดังๆหลายเรื่องก็
ก็มาถ่ายที่นี่
มาถ่ายที่นี่ครับ
อ๋อ ศาลเจ้าแห่งนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่ที่เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ของย่านเก่าเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ของภูเก็ตแห่งนี้
อย่าง อย่างอย่างที่ผมบอกนะครับคือในย่านเมืองเก่า เราเนี่ยเรา มีความหลากหลายนะครับเราเราไม่ได้แยกกันอยู่ดังนั้นเราก็จะ
ค่ะ ค่ะ
พุทธคริสต์อิสลามเราก็อยู่รวมกันนะครับ
อยู่รวมกัน
เจ้าแม่ทับทิมเนี่ยก็ถือว่าเป็นที่เคารพสักการะของ
ท่านมีความ ค่ะ
คนที่เดินเรือทางทะเลนะครับก็จะต้องส่วนใหญ่ก็จะต้องนับถือกับ
อืม
เจ้าแม่ทับทิมนะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้เราไม่ได้เดินเรือแต่เราก็สามารถสักการะท่านได้เพื่อขอความเป็นสิริมงคลใช่ไหมคะ
ครับ ถูกต้องครับ
อ่างั้นเดี๋ยวเรามาสักการะกันค่ะมา
ครับ
ปัจจุบันปัญหายาเสพติดเป็นภัยคุกคามสังคมไทยที่สำคัญ ซึ่งจำเป็นที่ทุกภาคส่วนของสังคมต้องร่วมมือกันอย่างจริงจังในการแก้ไขปัญหานี้ รัฐบาลโดยพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมจึงมีนโยบายเพิ่มประสิทธิภาพการแก้ไขปัญหายาเสพติดเชิงรุกโดยการสร้างกระบวนการมีส่วนร่วมบูรณาการการทำงานของภาครัฐและภาคประชาชนตลอดจนหน่วยงานภายในท้องถิ่นอย่างเป็นเอกภาพเพื่อระดมความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างจริงจังในระดับพื้นที่สำนักงานปปส.จึงได้กำหนดแผนปฏิบัติการประชารัฐร่วมใจสร้างหมู่บ้านชุมชนมั่นคงปลอดภัยยาเสพติดพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่เป้าหมายเฉพาะและเป็นหมู่บ้านชุมชนวิกฤตเพื่อลดปัญหายาเสพติดได้อย่างยั่งยืนบ้านกงพานหมู่ที่ สิบเก้า ตำบลก้านเหลือง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ ถือเป็นหมู่บ้านที่เคยประสบปัญหาในสถานการณ์ขั้นรุนแรงด้านยาเสพติด จนถูกประกาศให้เป็นพื้นที่สีแดง ในอำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ ทำให้เกิดแรงกระตุ้นในภาคส่วนต่างๆ สำนักงานปปส.ภาค สาม จึงได้ร่วมมือกับหน่วยงานราชการ ท้องถิ่นและประชาชน ภายใต้แนวคิดสร้างหมู่บ้านชุมชนมั่นคง ปลอดภัยยาเสพติด ด้วยการสร้างชุมชนให้เข้มแข็งจนสามารถพัฒนาสู่กงพานโมเดล
นโยบายในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดของจังหวัดศรีสะเกษนะครับเราใช้หลักประชารัฐ ร่วมใจต้านภัยยาเสพติดครับ แล้วเรามีโครงการที่ เป็นหลักก็คือโครงการของที่อำเภออุทุมพรพิสัยนี่นะครับซึ่งเราใช้หลักในการดำเนินการก็คือหลักบวรบ้านรัฐราชการหรือบ้านวัดโรงเรียนนะครับใช้แผนตามเก้าขั้นตอนของที่สำนักงานปปส.ได้กำหนดไว้นะครับ
วันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมานั้นเรามีการลงนาม เอ็ม โอ ยู กันระหว่างส่วนราชการองค์กรปกครองท้องถิ่นสถานศึกษาผู้นำคณะสงฆ์เพื่อที่จะร่วมกันทำหมู่บ้านประชารัฐร่วมใจนะครับจากนั้นเราก็จะมีการกระบวนการเข้าขั้นตอนจนถึงวันที่ สิบสอง สิงหาคมมีการรับรองครัวเรือนที่เข้าร่วมโครงการหมู่บ้านที่เข้าร่วมโครงการว่าเป็นหมู่บ้านที่ไม่มีปัญหายาเสพติด แล้วจากนั้นก็มีการประเมิน ผลการดำเนินการและมีการประกาศหมู่บ้านปลอดยาเสพติดอย่างยั่งยืนในวันที่ ห้า ธันวาคมพร้อมกัน
คือทางปปสถือเป็นพี่เลี้ยงหลักสำคัญนะฮะเป็นพี่เลี้ยงหลักสำคัญในการดำเนินงานเขาจะมีกรอบแนวทางในการดำเนินงานมาให้เราก็สามารถที่จะใช้กรอบของปปสภาค มาทำงานร่วมกับเราได้ว่าวิธีการปฏิบัติยังไงการคัดแยกคัดกรองการทำประชาคมในทางสันติวิธีทำยังไงการที่จะเอาผู้เสพผู้ค้าไปทำดำเนินการยังไงการดำเนินการกับผู้ค้าทำยังไงการดำเนินการกับผู้เสพทำยังไงอย่างนี้เป็นต้น
ต้องขอกราบขอบคุณนะครับหน่วยงานปปสนะครับที่เข้ามาช่วยดูแลนะครับมีส่วนในการสนับสนุนในการปราบปรามยาเสพติดในหมู่บ้านของเรา
บ้านกงพานหมู่ สิบเก้า ตำบลก้านเหลือง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานปปส.ภาค สาม ถือเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด จึงได้มีรูปแบบการรวบรวมพลังพัฒนาชุมชนเข้มแข็ง สู่สังคมอยู่เย็นเป็นสุขแบบยั่งยืน ปัญหายาเสพติดจะเบาบางลงได้ ประชาชนทุกคนต้องมีส่วนร่วมในการป้องกันดูแลเฝ้าระวังในหมู่บ้านชุมชนของตนเองด้วย ตลอดจนช่วยกันเป็นหูเป็นตา แจ้งเบาะแสยาเสพติดเพื่อชุมชนและสังคมก็จะน่าอยู่ พบเบาะแสยาเสพติด แจ้งสายด่วนปปส หนึ่งสามแปดหก
ตอนนี้พี่ดอนพาตุ๊กตามาอยู่ที่ไหนคะ
ครับมาที่พิพิธภัณฑ์ภูเก็ตไทยหัว
อืม
ครับ คือมาเมืองเก่าเราต้องมารู้ว่า
ค่ะ
เมืองเก่าภูเก็ตมีที่มาที่ไปยังไง ดังนั้นนักท่องเที่ยวทุกคนจะต้องมาเริ่มต้นที่นี่
อืม ก็จะรู้เลยของเมืองภูเก็ตนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาถามผู้จัดการดีไหมคะ
ครับ ครับ ดีครับ
ว่าให้เล่าให้ฟังถึงที่มาของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ขาจุดเริ่มต้นของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้
ครับ
มีอะไรบ้างเริ่มต้นยังไงคะ
โอเคครับในอดีตครับตึกหลังนี้เนี่ยนะครับเป็นตึกเก่านะครับในอดีตคือคือเป็นโรงเรียนสอนภาษาจีน
อ๋อ
นะครับโรงเรียนสอนภาษาจีนซึ่งปัจจุบันนี้โรงเรียนแห่งนี้เนี่ยเรายังมีการเรียนการสอนนะครับแต่เราย้ายพื้นที่นะครับตรงนี้ก็เลยมีการปรับปรุงนะครับ
ค่ะ
อาคารหลังนี้เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็นะครับจะเป็นเรื่องราวของคนจีนครับที่เข้ามาตั้งรกรากในอดีตนะครับจากมณฑลฮกเกี้ยนนะครับที่เราเรียกว่ามณฑลฟูเจียนนั่นเองครับ
อืม ค่ะ
ในอดีตก็คือการเดินทางมาทำเหมืองแร่ดีบุก นะครับแล้วก็เติบโตจากการทำเหมืองครับรวมถึงนะครับเรื่องขององค์กรต่างๆของชาวจีนและก็เรื่องของวัฒนธรรมของคนจีนภูเก็ตครับ
อยากจะให้ผู้จัดการฝากถึงคุณผู้ชมค่ะที่อยากมาพิพิธภัณฑ์แห่งนี้
ครับ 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 ก็ขอนะครับเชิญชวนนะครับ มาให้มาเที่ยวนะครับถ้ามาเที่ยวภูเก็ตนะครับก็ให้มาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์ภูเก็ตไทหัวนะครับซึ่งที่นี่เนี่ยนะครับเป็นแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรมของคนจีนภูเก็ตนะครับนะครับเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญครับมาเที่ยวภูเก็ตนะครับเราจะได้ศึกษาเรื่องรากเหง้านะครับของคนจีนในภูเก็ตด้วยเช่นกันครับพิพิธภัณฑ์เราเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นครับนะครับของทุกวันนะครับ
ค่ะ
ครับ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมฝากด้วยนะคะ
นะครับ
ถ้าเกิดมีโอกาสมาอย่าลืมมาที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ด้วย วันนี้ต้องขอบคุณผู้จัดการมากๆขอบคุณค่ะ
ครับ ครับครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ดอนคะ ช่วงเมนูเด็ดจากชุมชนวันนี้พี่ดอนพามาที่ไหนคะ
มาที่ร้าน กิมแจ้ทอดมัน
อ่า
ที่นี่มี อาหารเด็ดอยู่อย่างหนึ่งก็คือ
นั่นคือ
ก๋วยเตี๋ยวกุ้ย
ก๋วยเตี๋ยวกุ้ย
ครับ
นี่เลยเข้ากับหนูมากเลยเพราะหนูเป็นกุ้ยเอาไม่ใช่ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวกุ้ยเดี๋ยวเรามาเจอกับเจ้าของร้านก็คือน้องแจนเองน้อง
ครับ
ครับ
แจนสวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่ฟังแล้วเนี่ยอยากมากินมากเลยถือว่าเป็นเมนูเด็ดจากชุมชนเลยนะเนี่ย
ครับผม คือจะบอกก่อนว่ามันเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ผัดค่อนข้างที่จะง่ายมากครับ คือในสมัยก่อน
ง่ายมากเลยเหรออ๋อ
คือที่คำว่ากุ้ยเนี่ยครับ คือเมื่อก่อนก็เป็นจะเป็นพวกกุ้ยเนี่ยฮะเคี้ยวทาน
อ่านักเลงอ่ะนักเลงอ่า
ไอ้นักเลง คือเนี่ยฮะส่วนผสมนะครับ จะมีกระเทียมเจียวนะครับ
ค่ะ
ซีอิ๊ว
อ่า
พริก
พริกเป็นพริกแบบ
เป็นพริกพริกแดงเม็ดใหญ่นะครับ แล้วก็เม็ดเล็กก็จะเป็นน้ำตาล
ค่ะ จ้ะหัวใจหลักสำคัญคือ
หัวใจหลักคือถั่วงอกกับกุ้ยช่ายเนี่ยครับ
สำคัญมาก
สำคัญมาก ต้นก็จะมีเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ค่ะ
ก็ใส่พริกเราคือเราจะปรุงในถ้วยนี่เลยครับ
เอ้าเหรอไม่ได้ปรุงในกระทะเหรอ
คือเนี่ยฮะเลือดรวดเดียวจบ ให้กระทะมันร้อน
อันนี้กระทะเป็นกระทะเหล็กไหมเนี่ย
กระทะเหล็กครับ
อ๋อร้อนปุ๊บใส่น้ำมัน
ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมัน น้ำมันนี้ก็จะเจียวเองนะฮะ เป็นน้ำมันหมู
มันจะหอมกว่าถูกไหม
ใช่ครับ ก็ใส่ไข่นะครับ
อ๋อใส่ไข่ก่อนแปลกมาก
ใช่ครับ
ปึ๊บ อ
กุ้ยื
ม
นะครับ นะครับแห้งแล้วแล้วก็ใส่นี่ไปเลยนะครับ
อันนี้ก็ไฟแรง อื ม
ใช่ฮะควันค่อนข้างจะเยอะ
จ้ะเชื่อแล้วค่ะว่าเยอะจริงอ้าว
ใช่ไหมฮะ เราก็ใส่ผักไปเลย
ค่ะ
เปิดไฟแรง
อืม ชำนาญมากอ่ะ
โอเคครับ
ปกติเนี่ยนะคะ ร้านเนี่ยเปิดปิดกี่โมง
ร้านก็จะเปิด ถ้าก๋วยเตี๋ยวนะครับจะเปิดแปดโมงเช้านะครับจนถึงทุ่มครึ่ง
ค่ะ อ่าถึงทุ่มครึ่งทุกวันไหมคะ
ทุ่มครึ่งครับ ทุกวันครับ
ถ้าคุณผู้ชมอยากมาทานนะคะพี่ขอเบอร์โทรหน่อยเผื่อจะโทรมา
ได้เลยครับ
สั่งจองสั่งจองก่อน
โอเคครับเบอร์โทรนะครับเอ่อศูนย์แปดสี่นะครับหกสี่หกห้าหนึ่งเก้าเจ็ดครับ
อ่าเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมก็
โทรมาได้นะครับ
สามารถโทรมาได้นะคะสำหรับใครที่อยากลองชิมก๋วยเตี๋ยวกุ้ยค่ะเดี๋ยวตุ๊กตาก็ต้องขอไปลองชิม ว่ามันจะอร่อยแค่ไหนแต่โอ้โหเขาล่ำลือกันมากเลยว่าถ้ามาภูเก็ตต้องมาทานโดยเฉพาะพี่ดอนนี่บอกว่าน้องตุ๊กตาพลาดไม่ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอบคุณน้องแจ้ก่อนแล้วเดี๋ยวพี่ตุ๊กขอไปชิมนะ
ได้เลยครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณน้องแจ้ค่ะ คุณผู้ชมคะโอ้โหเรียกได้ว่าวันนี้ไกด์กิตติมศักดิ์ของเราก็คือพี่ดอนนะคะพาเรามาทั่วเลยนะคะชุมชนย่านเก่านะคะที่เป็นย่านเก่าของภูเก็ตเนี่ยซึ่งตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยพี่ดอนบอกว่านอกเหนือจากที่หลายคนนึกถึงภูเก็ตก็จะนึกถึงแต่ทะเล
ครับ
แต่จริงๆแล้วยังมีอย่างอื่นอีกอยากให้พี่ดอนฝากเชิญชวนคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ครับ ก็ จากที่ เอ่อ เรามาภูเก็ตนะครับก็ สิ่งหนึ่งที่ ถ้ามาถึงภูเก็ตแล้วจะได้ชื่อว่ามาถึงภูเก็ตจริงๆเนี่ย
ค่ะ
นักท่องเที่ยวทุกคนจะต้อง มาที่ย่านเมืองเก่าภูเก็ต เพราะว่าที่นี่คือรากเหง้าของคนภูเก็ต ที่นักท่องเที่ยวจะได้มีโอกาส เข้าถึงและสัมผัสความเป็นตัวตนของคนภูเก็ตจริงๆ
นะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมค่ะฝากเอาไว้ด้วยนะคะว่าเมืองเก่าแห่งนี้ถือว่าเป็นเมืองเก่าที่ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะเรื่องราวเกี่ยวกับชุมชนแล้วก็มันเป็นวิถีชีวิตที่คนอื่นเนี่ยเขาสามารถที่จะนำสิ่งที่ตัวเองมีอยู่เป็นสิ่งที่อยู่ในบ้านแล้วก็สามารถที่จะนำออกมาแล้วก็สร้างรายได้สร้างมูลค่าให้เพราะฉะนั้นย่านเมืองเก่าภูเก็ตแห่งนี้เหมาะมากที่คุณผู้ชมจะมาแล้วก็จะได้เห็นวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่มันมากกว่าร้อยกว่าปีที่สมัยนี้ปัจจุบันเราก็ไม่สามารถที่จะหาชมได้นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องขอบคุณนะคะพี่ดอนมากๆเลยนะที่ให้ตุ๊กตาและรายการได้เยี่ยมชมกันนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ยินดีครับ ครับ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่พาคุณผู้ชมนะคะ ไปเที่ยวที่ชุมชนย่านเมืองเก่ากันแล้วนะคะ ตอนนี้ตุ๊กตาพามาอีกจุดหนึ่งซึ่งเป็นจุดที่บอกได้เลยว่าถ้ามาภูเก็ตต้องมา เพราะที่นี่คือหาดไม้ขาวค่ะ เป็นอีกหนึ่งที่ที่เป็น Unseen Thailand ทำไมถึงบอกว่าเป็น Unseen Thailand เพราะว่านอกจากชายหาดที่นี่เนี่ยนะคะ จะมีความสวยงามมากๆ ทะเลใสมากๆแล้ว ที่นี่เนี่ยนะคะยังอยู่ติดกับสนามบิน ดังนั้นนักท่องเที่ยวหรือคนไทยเนี่ยก็มักจะมานอนค่ะ มานอนอยู่นะคะที่ชายหาดแล้วก็จะเห็นเหมือนสนามบิน คือเครื่องบินมันจะขึ้นลง แล้วก็จะเห็นเหมือนเครื่องบินเนี่ยบินผ่านหน้าไปเลยคุณผู้ชม แล้วมันเป็นภาพอะไรที่แบบเราไม่สามารถที่จะนอนอยู่แล้วเห็นเครื่องบินเหมือนบินผ่านหน้าเราไปได้ แต่คุณสามารถทำได้ที่หาดไม้ขาวแห่งนี้ค่ะ
หาดไม้ขาวเป็นหาดที่มีความยาวมากที่สุดในจังหวัดภูเก็ต แนวหาดเริ่มจากหาดในยาง ผ่านสนามบินไปจรดหาดทรายแก้ว หาดแห่งนี้มีน้ำทะเลสีครามใส ทรายค่อนข้างหยาบ มีโรงแรมรีสอร์ทขนาดใหญ่อยู่บริเวณใกล้เคียง แต่ก็ยังเป็นหาดที่มีความเงียบสงบ ร่มรื่นด้วยธรรมชาติ และก็มีชื่อเสียงในเรื่องของเต่าและก็จักจั่นทะเลค่ะ ซึ่งในอดีตจะมีเต่าขึ้นมาวางไข่ที่หาดไม้ขาวเป็นจำนวนมาก เป็นหนึ่งในไม่กี่หาดของประเทศที่มีเต่ามะเฟือง แต่ระยะหลังเต่าขึ้นมาวางไข่น้อยลงมาก ผู้คนที่มาจึงนิยมมานั่งพักผ่อน หรือว่ารอชมพระอาทิตย์ตก และเหล่านักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ตลอดจนกลุ่มช่างภาพ ก็จะมานั่งรอนอนรอ ถ่ายภาพกับเครื่องบินแต่ละสายการบิน ที่บินต่ำเลียบชายหาดไม้ขาว ก่อนร่อนลงจอดยังสนามบินนานาชาติภูเก็ต ซึ่งมีทั้งสายการบินในประเทศ และระหว่างประเทศเป็นจำนวนมาก
และนั่นก็เป็นเรื่องราวนะคะของชุมชนย่านเมืองเก่าภูเก็ตค่ะ ในวันนี้นะคะคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าเราเนี่ยพอเห็นเขาปุ๊บเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยแล้วชุมชนที่บ้านเราล่ะ ชุมชนที่จังหวัดของเราล่ะ ก็สามารถที่จะนำเรื่องราวต่างๆนะคะ ที่มันเป็นเรื่องราวของอดีตนำมาสร้างมูลค่าแล้วก็สร้างรายได้ได้ เหมือนกับที่ชุมชนแห่งนี้เขาทำได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะอยากฝากคุณผู้ชมเอาไว้ว่าทุกชุมชนสามารถสร้างรายได้เข้าสู่ชุมชน เพียงแต่เราค้นหาให้เจอค่ะ ว่าสิ่งไหนที่มันเป็นสิ่งที่เด็ดที่ดี ที่บางทีมันอาจจะมีอยู่แล้วในชุมชนของเรา แค่หยิบจับมันขึ้นมาก็สามารถเป็นเงินเป็นทอง เหมือนที่ชุมชนที่นี่เขาทำได้นะคะ แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะสำหรับโรงแรม Blue Monkey นะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่พักนะคะ ให้กับตุ๊กตาแล้วก็ทีมงานเรียกว่าบรรยากาศดี แล้วก็ห้องเนี่ยสะอาดสะอ้านทีเดียวค่ะ ถ้ามีโอกาสก็แวะมาพักนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณเทศบาลนครเมืองภูเก็ตด้วยนะคะ ที่เอื้อเฟื้อข้อมูล แล้วก็ประสานงานให้กับทีมงานแล้วก็รายการค่ะ แน่นอนที่สุดนะคะ ทุกวันเสาร์เวลาบ่ายสี่โมงครึ่งคุณต้องไม่พลาดกับรายการดีๆ ที่จะหาแรงบันดาลใจ แล้วก็การต่อสู้ให้กับคุณผู้ชมในชุมชนกับเรื่องเล่าจากชุมชนค่ะ ทุกวันเสาร์เวลาบ่ายสี่โมงครึ่งวันนี้ตุ๊กตาลากันไปแล้ว สวัสดีค่ะ